สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สาวต๊อกอิสานบ้านนาจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า สาวต๊อกเห็นผักกะแยงเพิ่นสิขึ้นดอกแล้ว สาวต๊อกก็เลยสิมาตัด ตัดแล้วก็สิมัดเอาไปตากแดดเด้อจ้ะพี่น้อง สาวต๊อกหาสิตากแดดแบบที่บ่มีซอมดอก เอาแบบนี้เลย เพราะว่าเพิ่นกำลังสิขึ้นซอมดอกเนาะพี่จิ๊บเนาะ
จ้ะ
สาวต๊อกก็เลยสิตัดไว้ เอาไว้เก็บไว้กินฤดูแบบว่างามงามพี่น้องจ๋า สาวต๊อกว่าสิบ่ตัดสิย้านเพิ่นออกดอกแล้วเพิ่นสิเฒ่า ถ้าเฮาบ่ตัดแล้วเพิ่นสิเฒ่าจ้ะพี่น้อง เฒ่าคือเพิ่นออกดอกเด้อจ้ะ ความหมายของสาวต๊อก ฝนตกมื้อนี้เพิ่นล้างใบดีจ้ะพี่น้อง บ้านสาวต๊อกฝนตกพี่น้องจ๋า คันไผมีต่งก็คือสิหมานขนาดเลยนี่ ต่งสาวต๊อกข้างโคกคือว่าหั่น ไว้ยามเฮาบ่มีกิน งามงาม สาวต๊อกสิเอาอันนี้มัดไว้เป็นมัดเป็นมัดเลยแหละพี่น้อง เดี๋ยวสาวต๊อกค่อยไปล้างอีกทีนึงเด้อจ้ะพี่น้อง ล้างอยู่ไหโอ่งมังกรเฮาจ้ะ ล้างแล้วก็สิเก็บไว้ สิเอาไปตากแดดไว้จ้า จักสิมีแดดหรือบ่คือว่าหั่นแหละ ฝนตก ฝนตกพี่น้องเอ้ย เบิ่งปลาอยู่ต่งสาวต๊อกค่ะ อยู่บ่อกบค่ะ เพิ่นเห็นฝน กระโดดดึงๆ อยู่อยากออก ปลาเข็งน้อยจ้ะพี่น้อง สิมัดไว้แบบนี้ สาวต๊อกสิไปห้อยไว้แบบนี้พี่น้อง แบบนี้ ล้างแล้วทำความสะอาดแล้วแหละ สาวต๊อกก็สิไปห้อยไว้แบบนี้ ห้อยไว้อยู่ในกระหน่ำน้อย อยู่ในหน่อไม้ กระหน่ำน้อย หลายอีหลีเด้พี่น้องเนาะ หลายหลาย ปลูกหน่อยเดียวนึงเพิ่นหาแตกกอขึ้น เพราะว่าสาวต๊อกขุดบ่อย ฝนตกมาพี่จิ๊บสิไปไสเนาะ ไปปลา น้ำเลิกเด้อนี่ ยาว ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป ฝนตก เห็ดสาวต๊อกก็บ่ได้ลงพี่น้องเอ้ย ว่าสิลงหมากเผ็ดก็บ่ได้ลง ฝนตก ลงบ่ได้ ต้นกล้าเพิ่นสิเน่าพี่น้อง เมื่อวานนี่ว่าสิลงซั่นว่า ฝนตก แล้วเพิ่นแตกใหม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เอาใบตะไคร้มัดเลยพี่น้อง เป็นสมุนไพรนำกันเลยสองต่อ พี่น้อง เอาไว้ตัดไว้ แต่งไว้ เพราะว่าดอกเพิ่นออกแล้ว ตัดแต่งไว้กันเด้อพี่น้องจ๋า อยากออก ตัดแล้วพี่น้อง สาวต๊อกสิขยายไปที่โล่งๆ ตรงจักหน่อย กำแบบนี้เลย สาวต๊อกสิมัดแบบนี้ มัดแล้วก็เอาไปแขวนไว้นะพี่น้อง เอาไปห้อยไว้ ไปตากแดดไว้บัดนี้พี่น้องเอ้ย บาดเวลาสาวต๊อกบ่มี มันตกฤดูหน้าแล้งมันสิบ่มีกิน มัดห้อยไว้บัดนี้โลด ตากไว้ในกระหน่ำน้อยเฮา มัดละ 5 บาทจ้ะพี่น้อง 2 บาทก็ขาย เพิ่นกำลังแตกซอมดอกพี่น้องจ้า เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นที่ว่าหน้า เป็นยาม เป็นยามของเพิ่นที่ว่าเพิ่นหมดฤดูพี่น้องจ้า เพิ่นเกี่ยวข้าวดอแล้วเพิ่นอยากหมดฤดูเลยได้ ไปเล่นไกลๆหน่อยนะ เป่าๆนี่ เดี๋ยวเตะขากล้องแม่น่ะ ไปแม่ โอ้ อ้าว ไปทางไหนล่ะ มัดไว้แบบนี้แหละ เสียไปห้อยได้บัดนี้พี่น้องจ้า แขวนไว้ เอาห้อยไว้แบบนี้แหละ เอาพาดใส่ไม้ห้อยไว้เลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เฮาหมดฤดูแล้วเฮาหากินยาก สิไปห้อยไว้แบบนี้เลย แต่ว่าที่เพิ่นบอก ไอ้ที่ว่าเป็นดอกเฮาก็มีจ้ะพี่น้อง ที่ว่าเพิ่นออกดอกแล้วหั่น แต่ว่าสาวต๊อกเขาบ่ชอบ ตรงที่ว่าเป็นดอก สาวต๊อกมักแบบนี้มากกว่า เป็นใบแบบนี้ กินเป็น นี่ผลงานของสาวต๊อก ปีนึงเพิ่นสิออกอยู่ครั้งนึง ที่สาวต๊อกเก็บมาปลูก เพิ่นกำลังสิแตกออกเป็นดอกนี่จ้ะ เป็นช่อเป็นช่อ เบิ่งยอดนี่พี่น้อง เบิ่งยอดเพิ่น งามงาม มาเด้อ ไผบ่มี มาเอาอยู่บ้านสาวต๊อกเด้อจ้า พี่น้องจ๋า นี่ ยอดอย่างงามงาม อันนี้บ่แม่นอยู่ในบ่อกบเด้พี่น้อง อยู่ในบ่อกบสาวต๊อกหากบย่ำเบิดเลย กบเยี่ยมเบิดเลย ตายเบิดน่ะ อันอยู่ข้าง มีแต่ยอดงามๆ ยอดอวบๆ ทั้งนั้นเลย มาเด้อ ไผบ่มีแกงใส่หน่อไม้ บ่มีใส่หมกปลาซิว แวะมาบ้านสาวต๊อกเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สาวต๊อกบ่ขายดอก สาวต๊อกให้เก็บกินจ้า บาดเฮ็ดอันนี้แล้วเนี่ย สาวต๊อกสิไปเอาสองแม่ลูกหั้นมาจ้ะ บัดนี้สิเอามากินหญ้า งามขนาดอันนี้พี่น้องจ๋า งามงาม เป็นตาออนซอนบ่ล่ะ เอาเนาะ เดี๋ยวสาวต๊อกพาไปเอาสองแม่ลูกเด้อจ้ะ บัดนี้เอาออกมากินหญ้า ตอนนี้ก็ประมาณ 9 โมง 10 โมงแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ้านสาวต๊อกเขาฝนตกจ้ะ สาวต๊อกสิไปเอาสองแม่ลูกมากินหญ้าบัดนี้เนาะจ้ะ ปิดเจ๊ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปเอาควาย สาวต๊อกมีกับข้าวไปให้ปู่ สาวต๊อกก็มีให้คู่มื้อแหละพี่น้อง แต่สาวต๊อกบ่ได้ถ่ายเบิ่ง อันนี้หน่อไม้ที่สาวต๊อกหามาได้พี่น้องจ๋า สาวต๊อกต้มเลย เสียไปให้ปู่ สาวต๊อกหั่น สาวต๊อกต้ม ส่วนอันนี้เป็นปลา ปลาย่าง สาวต๊อกย่าง สาวต๊อกสิไปให้ปู่ เพิ่นกินผู้เดียวเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ปลาค่อที่สาวต๊อกใส่เบ็ดมาได้อะจ้ะ แล้วก็ตำน้ำพริก ตำแจ่วเผ็ด ภาษาบ้านภาษาต๊อกเว้าเด้อจ้ะ ไปให้เพิ่นกินกับ เพิ่นไปเลี้ยงควาย ปู่เพิ่นสิห่อข้าวไปเด้อจ้ะพี่น้อง สาวต๊อกบ่ส่งมื้อเย็นก็ส่งมื้อเช้าข้าวของปู่ ทั้งเช้าทั้งเย็นก็มีจ้ะ แต่ว่าสาวต๊อกหาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้สิไปเอาควาย เพราะว่าสาวต๊อกเอาควายออกสายมื้อนี้ ฝนตกจ้ะ สาวต๊อกก็เลยเอาควายออกสาย สาวต๊อกสิพาไปเบิ่งเด้อจ้า เอามากินหญ้าแหละพี่น้องจ๋า หลบเด้อ ควายชนเด้อ น้องเจเจจ้ะ เพิ่นหายไข้นะ บรรยากาศข้างหลังสาวต๊อกพี่น้องจ้ะ เหมือนฝนสิตก เหมือนสิเป็นลมหนาวกะแม่นจ้ะพี่น้อง เบิ่งเมฆก้อนนั้นพี่น้องจ๋า บนหัวสาวต๊อกนะ โอ้ย ข้างบนฟ้านะ ผลึกหลายเนาะจ้ะ คันสิตกก็ฟ้าวตก ให้ปลาได้ลงโต่งเนาะพี่น้องเนาะ ปลาปูเล่นน้ำอยู่นี่จ้ะพี่น้อง หม่องน้ำโตนนี่ เอานะจ๊ะ คลิปนี้สาวต๊อกก็บ่ได้มีหยังหลาย พาพ่อพี่น้องมาเก็บผักกะแยง ตากแดดเก็บไว้กินฤดูแล้ง แล้วก็พามาชมบรรยากาศกำลังจะเก็บเกี่ยวข้าวเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจสาวต๊อกอิสานบ้านนานำเด้อจ้ะ พบพ้อกันคลิปหน้าจ้ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ